สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
และจุดไหนที่ทำให้
หนึ่ง
ผู้นำฐานพม่าบอกว่า เอาละ ยอมเปิดละเพราะฝรั่งเศสขู่หรือว่าเพราะคิดว่าถ้ารอไปอีก 2-3 วัน 2-3 สัปดาห์สหประชาชาติก็จะลุยเข้ามาละ
ผมคิดว่าการประชุมที่สิงคโปร์เนี่ยคือจุดเปลี่ยน เพราะ กว่าที่จะถึงสิงคโปร์เนี่ย มันเป็นเวลาประมาณ14วัน
2 อาทิตย์ละ
นะฮะ แต่ว่า ใน2อาทิตย์นั้นเนี่ยเราไม่ได้อยู่เฉย เราทำ ประสานงาน เพื่อที่จะทดสอบความมั่นคงความหนักแน่นที่จะช่วยเหลือเราถ้าอาเซียนจะเป็นผู้นำมีเสียงเรียกร้องจากองค์การสหประชาชาติ มีเสียงเรียกร้องจากธนาคารโลกมีเสียงเรียกร้องจากยุโรปมีเสียงเรียกร้องจากมิตรประเทศคู่เจรจาของเราบอกว่าช่วยเถอะ
ครับ
คราวนี้ถ้าไม่มีอาเซียนเนี่ยเหตุการณ์มันจะเลวร้ายมากกว่านี้อีกเยอะและมันจะวุ่นวายและถ้าคิดให้ดีจริงๆนะถ้าเขาเกิดใช้ หลักการ
แทรกแซง
ความอะไรนะความรับผิดชอบที่จะต้องเข้าไปปกป้องเนี่ย คนที่เสียคืออาเซียน
เสียหายมากเพราะว่า
คนที่เสียคือพม่ายังไม่เคยใช้ที่ไหนใช่ถูกต้อง
นี่เขาเป็นสมาชิกคุณ เขาเป็นสมาชิกอาเซียน
อยู่ในครอบครัว
แล้วคุณก็เข้าไปช่วยไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยจำเป็นจะต้องใช้อันนี้เป็นประเทศแรกเป็นครั้งแรกซึ่งจะอยู่ในแวดวงของคุณเองอาเซียนก็เสียพม่าก็เสีย ทุกคนเสียหายหมดก็เลย คุยกันอย่างเปิดอก
ที่ประชุมสิงคโปร์นี่รัฐมนตรีต่างประเทศพม่าไปด้วย
ที่สิงคโปร์ เข้าไป
ท่าทางตอนนั้นยังแข็งกร้าวไม่ว่าไม่ได้ใครก็เข้ามาบ้านฉันไม่ได้
ท่าทางตอนนั้นยังไม่ทันตั้งตัวฝ่ายอาเซียนเขาแสดง
ก่อนคือไม่เปิดให้พม่าพูดก่อนเลย
ก่อน ยังไม่เปิด
แล้วก็ได้เป็นการเตรียมกันระหว่างอาเซียนที่ไม่ใช่พม่าก่อน
ดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรเตรียมหรอกครับทุกคนอึดอัด <laughs> ถึงขนาด รัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานคือรัฐมนตรีจอร์จเยลของสิงคโปร์บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ เราจะรู้กัน ว่า พม่ามีความหมายอะไรสำหรับอาเซียน และอาเซียน มีความหมายอะไรสำหรับพม่า ซึ่ง รุนแรงมาก
แปลว่าถ้าพม่าไม่ให้เกียรติหรือว่าไม่ให้โอกาสอาเซียนทำหน้าที่นี่ก็ตัวใครตัวมัน
คำพูดนี้แรงมาก จะแปลไงก็ตามแต่ <laughs> แต่มันหมายความว่าเราจะรู้กันว่าเรามีค่าอะไรสำหรับยู และยูมีค่าอะไรสำหรับเรา
ก่อนหน้านั้นเนี่ยบันคีมูนเลขา UN พยายามโทรศัพท์ไปหาตันช่วย
ครับ
แต่ว่าตันช่วยไม่ยอมรับโทรศัพท์
ผมก็พยายามหาโทรรัฐมนตรีทุกคนก็ไม่รับเหมือนกัน
ไม่รับเลย
ไม่รับครับ
แล้วต่อว่าเขาไม่พอใจเขาบอกเอ๊ะทำไมยูไม่รับโทรศัพท์ไอ้
นี่คือ เขาก็บอกวุ่นวายกัน คือต่างคนต่างก็คงจะไม่กล้าที่จะ รับทราบ
อืม
หรือยอมเป็นช่องทางของความกดดันจากข้างนอก
อืม
ผมพยายามหลายครั้งผมก็ give up แต่วิธี give up ของผมก็คือผมไปหาองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆเพื่อที่จะไปสร้างเครือข่ายและความมั่นใจ
ครับ อืม
ถึงออกมาเป็นคำว่า Coalition of Mercy
ใช่คำนี้เป็นคำที่คุณสุรินทร์
ใช่
คิดขึ้นมาว่าเป็นอะไรภาษาไทยจะแปลว่า
ใช่
Coalition of Mercy
แปลว่าแนวร่วมแห่งความเมตตา
อืม อืม
เพื่อที่จะดึงเอาทุกองค์กรมาอยู่เพื่อสนับสนุนอาเซียน
ไม่จำกัดเฉพาะอาเซียน
ไม่จำกัดเฉพาะอาเซียน
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งแน่นอนองค์การสหประชาชาติในเครือของเขาหลายๆหน่วยงาน
อืม
แล้วก็ธนาคารโลก
อืม
ADB
อืม
เพราะพวกนี้เขามี ความชำนาญพิเศษและเขามี ทรัพยากร
อืมอืม
ก็ทุกแห่งที่มีปัญหาเนี่ยองค์กรเหล่านี้เข้าไปช่วยเหลือ
อืม และมีประสบการณ์ในการช่วยลักษณะนี้มาก่อนแล้ว
มีประสบการณ์ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นไปผมนัดกับ
อืม
ประธานของ World Bank Bob Zoellick วันที่
ครับ ครับ
15 เดือนพฤษภาคม เขาบอกว่า
EU, UNFPA,
ทราบว่าอาเซียนกำลังจัดตั้งเป็น
WHO, FAO, UNICEF,
แนวร่วม
UNHCR,
เป็นคล้ายๆกับ
UNODC
diplomatic umbrella
อืม
แปลว่าให้มีกรอบทางด้านการทูตเพื่อให้การเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันดูแล้วมันดูแล้วละมุนละม่อมหน่อย
อืม
သည်
ไม่ใช่เข้าไป
သဘာပတိအဖွဲ့များဖြင့်
เพื่อที่จะไป intervene หรือไป
ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေ
interfere หรือไปก้าวก่าย
อืม
ธนาคารโลกพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง expertise เรื่องความชำนาญพิเศษที่เรามีอยู่
သို့ တက်ရောက်လာကြ တဲ့ပုဂ္ဂိုလ် များသည်
เรื่อง technocrats ที่เราอยู่ที่เราจัดการเรื่องนี้มาทุกครั้งที่เกิดปัญหา
ဆိုင်ကလုန်း မုန်တိုင်း ဒဏ်သင့် ကြောင့် ထိခိုက် ဆုံးရှုံး ရသူများ
เรื่องการวางแผนระยะยาว เรื่อง แม้แต่ เงินทุนเพื่อสนับสนุนให้อยู่ได้ทำงานสำเร็จ พอได้ commitment นี้จากซูเอลิกเนี่ยจากธนาคารโลกเนี่ยผมก็ รายงานกลับมาที่ประธาน
อืม
คือคุณจอร์จเยล แล้วก็ ทำหนังสือเรียนทุกท่านว่าได้ทำอะไรไปบ้าง
อืม
ในระยะเวลา 10 วัน
อืม
ตั้งแต่วันที่ 3 จนกระทั่งถึงวันที่ 16 17
อืมอืม
เมื่อได้รายงานอย่างนี้เมื่อทราบถึงความ พร้อมที่โลกจะช่วยอย่างนี้
อืม
ผมไม่ได้ทำคนเดียวนะ หน่วยงานอื่นองค์กรอื่นเขาก็ติดต่อเข้ามาในผู้นำของอาเซียน ในรัฐมนตรีของอาเซียน
อืมอืม
มันก็พ้องจองกันอะ
ครับ
เราก็พยายามวางเครือข่าย
อืม
คนอื่นเขาก็ส่งสัญญาณคล้ายๆกับที่ส่งสัญญาณให้เราเนี่ย
อืม
แต่เราเป็นตัวประสานว่าให้มันมีเครือข่ายนี้เรียกว่า Coalition of Mercy อยู่ มีตัวบุคคล มีเอกสาร มีคำแถลงการ มีการให้สัมภาษณ์สนับสนุนช่วย พอถึงจุดนั้นเนี่ยรัฐมนตรีอาเซียนเขาก็สบายใจที่จะใช้มาตรการที่ บอกว่าเนี่ยมันมี3 choice นะ มันมี 3 ทางเลือกนะ 1 UN จะนำเข้าไป 2 อาเซียนจะนำเข้าไป 3 responsibility to protect แปลว่าตัวใครตัวมัน
เนี่ยมันความจริงมันมีทางที่สี่หรือว่าทางแรกสุดก็คือเชิญนายกรัฐมนตรีไทยคุณสมัครเนี่ยไปพม่าก่อน ไปถึงเนี่ยเราก็นึกว่าจะให้เครดิตกับประเทศไทย แต่คุณสมัครกลับมาไม่ได้อะไรเลยบอกเขาทำดีละและไม่ต้องมีใครมายุ่งแม้กระทั่งอาเซียนก็ยังไม่เอ่ยถึงตอนนั้น เกิดอะไรขึ้น
ผมไม่ทราบ
นั่นสิ
ผมไม่ทราบ
ผมก็นั่งติดตามดูว่า อุตส่าห์เชิญนายกไทยหรือว่าเปิดทางให้นายกไทยไปก็น่าจะให้นายกไทยได้อะไรกลับมา อย่างน้อยก็มาบอกอาเซียนแต่ว่าไม่ให้เกียรติกับไทยเลยอ่ะ
ผมคิดว่าคงต้องใช้เวลานิดหนึ่งกว่าจะตระหนักว่า
อืม
โลกร้อนรนจริงๆในเรื่องของมนุษยธรรมเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะ
อืม
ละวาง เรื่องอื่นๆ
ครับ
ประเด็นอื่นๆข้อกังวลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องประชาธิปไตย
อืมอืม อืม
มาที่อย่างในอดีตคุณสุทธิชัยคงจำได้ ระดับคณะทำงานระดับอธิบดีเนี่ย
อืม
ยุโรปบอกว่าถ้ามีผู้แทนจากพม่านั่งอยู่ไม่มีประชุม
ใช่
อเมริกาบอกว่าไม่เข้าประชุมออสเตรเลียบอกว่าไม่เข้าประชุมผมใช้เวลา2ปีตอนที่เป็นผู้ประสานระหว่าง
ใช่
EU หรือยุโรปกับอาเซียนเนี่ยใช้เวลา2ปีเพื่อจะตกลงกันว่าจะมีธงไหม
ครับ
จะมีป้ายชื่อไหม หรือจะมีไม่มีป้ายชื่อไม่มีธงมีแต่คนนั่งอยู่
อืม
เจ้าทุกเรื่อง
ไม่เอาเลย
2ปี
2 ปีนี้ไม่เอาอะไรเลยอะไรที่มีกลิ่นพม่านี่ไม่เอาเลย
2 ปี ปิดหมด ไม่เอาเลยคราวนี้เขาเข้าไปในพม่า
อืม อืม
คราวนี้เขาเข้าไปขณะที่รัฐมนตรีขณะที่นายกพม่านั่งอยู่
อืม
คราวนี้เขาเข้าไป ในขณะที่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น โดยที่ ไม่มีใครพูดถึงใดๆทั้งสิ้นปัญหาอื่นเรื่องอื่นประเด็นอื่น
การเมืองเอาไว้ก่อน
แล้วก่อน
อืม
ขอเข้ามาด้วยเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆสิ่งที่เราพบสิ่งที่เราทำสำเร็จก็คือในพื้นที่ ที่เป็นเรื่องของมนุษยธรรมเนี่ย
ครับ
โลกพร้อมที่จะ
อืม
มีส่วน ร่วมมือช่วยเหลือแก้ไข
อืม
แต่พื้นที่ทางมนุษยธรรมนั้นเนี่ย มันต้องใช้ การตัดสินใจทางการเมือง
ใช่
มันต้องใช้ความยืดหยุ่นทางการเมือง
อืม
มันต้องใช้การพิจารณาทางการเมืองซึ่งก็คือผู้นำพม่าต้อง ตัดสินใจ
อืม
อนุญาต ขยายขยับ เปิดให้โลก มาบนเส้นทางของมนุษยธรรมเนี่ย
อืม
มาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ตอนนี้การประชุมที่ย่างกุ้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อาทิตย์
25 พฤษภาตกลงได้คำ ยืนยันจากประเทศต่างๆช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน
เข้าไป51ประเทศ
อืม
ซึ่ง เกินความคาดหมาย
ใช่
แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องปัญหาการเมืองใดๆทั้งสิ้นทุกคนอยู่ในกรอบของเรื่องมนุษยธรรม
ไม่มี อืม
แต่ทุกคนยืนยันว่าพร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะช่วยมากกว่านี้ช่วยไปแล้วเท่าไหร่
อืม
ยินดี เพียงแต่ว่าขอให้ได้ Assessment หรือการประเมินที่ เป็นที่ยอมรับ
ครับ
การประเมินที่มีเหตุมีผล
อืม
การประเมินที่มีหลักประกันว่าประเมินอย่างถูกต้องซึ่งทำได้ก็คือมีคนอื่นเข้าไปด้วย
ต้องมีใช่ต้องมีคนกลางหรือว่า
ไม่ใช่ฝ่ายเขาทำคนเดียว องค์กรระหว่างประเทศ ต่าง
องค์กรระหว่างประเทศเข้าไปร่วมประเมินว่า
ใช่
เงินเข้าของไปถึง
ใช่ เขาเรียก
คนที่เดือดร้อนจริงหรือเปล่า
มีการตรวจสอบ มีการประกันเรื่องความโปร่งใส
อืม
มีการประกันว่า ทั่วถึง ทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีคนขององค์กรระหว่างประเทศเข้าไปเพราะเขายอมกับท่านเลขาธิการสหประชาชาติ
เขายอมไหม คือยอม
นั่นคือการสร้างความมั่นใจขึ้นมาระดับหนึ่ง
อืม
ท่านตันช่วยพูดกับท่านเลขาธิการสหประชาชาติว่า
อืม
ยอมเปิดรับอยู่ตรงนั้น
อืม
เปิดสำนักงาน
อืม
เขาเรียกสำนักงานสนามของสำนักเลขาธิการอาเซียนที่ย่างกุ้งจัดตั้ง2กลไก
ใช่ ครับ
กลไกหนึ่งคือกลไกทางการทูต
อืม
แต่ละประเทศของอาเซียน10ประเทศส่งมา2คน
อืม
คนหนึ่งเป็น เจ้าหน้าที่อาวุโสก็คือข้าราชการอาวุโส
อืม ครับ
ระดับ9ระดับ 10อีกคนหนึ่งเป็น
อืม
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้เรื่องการกู้ภัยเรื่องการ
ครับ
ป้องกันสาธารณภัยเรื่องการแก้ไขปัญหา
อืม
อุบัติภัยอย่างเนี้ย มาอีกหนึ่ง จะยืมมาจากองค์กรอื่นซึ่งเป็นคนสัญชาติตน หรือ
ก็ได้
ก็ได้หรือจะเอาคนจากในหน่วยงานของตนส่งมามันก็20คนเข้าไปละ
ใช่
10ประเทศ
อืม
บวกกับตัวเลขาซึ่งจะเป็นหัวหน้าคณะทำงานชุดนี้และ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญของผมเอง22คน
เป็นสำนักงานชั่วคราวภาคสนาม
อยู่ที่นั่นภาคสนามแต่
อยู่ที่ย่างกุ้ง
ประชุมที่ย่างกุ้ง
อืม
แต่22คนนี่มันอุ้ยอ้าย
ใช่
22คนนั้นเขามีงานของเขาเยอะแยะเขาไม่มาอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
เราต้องการคนอยู่ที่นั่น24ชั่วโมง7วัน
อืม อืม
24/7 ก็เลยต้องย่อส่วนลงมาเรียกว่า Tripartite Core Group ซึ่งเป็นตัวองค์กร3ฝ่าย
สาม อืม
ที่จะต้องทำงาน
อืม
คอย นำเอาข้อมติและนโยบายต่างๆอย่างเช่นโอเคยอมรับเปิดให้คน ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเรื่องวีซ่าจะเอากันยังไง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะการคัดสรรจะเอากันยังไงพื้นที่ตรงไหน หน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ ไม่ว่าจะหน่วยงานทหารหน่วยงานตำรวจหน่วยงานฝ่ายปกครองเขา
ก็จะผ่านองค์กรนี้
จะนำไปปฏิบัติหรือไม่
สามฝ่ายนี้ก็คืออาเซียน UN และพม่า
พม่า
อ๋อฉะนั้น UN ทั้งหลายแหละก็จะผ่านตรงนี้ด้วย
ก็จะผ่านองค์กรนี้
อืม
UN ส่งมา3อาเซียนส่งมา3 พม่าส่งมา3 แต่ให้พม่าเป็นประธาน
อืม อืม อืม
เพราะ เขาจะต้องเป็นคนถือกุญแจแก้ไขเปิดประตูที่มันจะปิด
ใช่ อืม
แน่นอนฮะผมก็พูดในที่ประชุมตอนที่ผมต้องรายงานว่ามันจะมี mechanism นี้นะมันจะมีกลไกนี้นะ
อืม อืม
พูดชัดเจนต่อหน้าคน500กว่าคนต่อหน้านายก
เขามีเงื่อนไขไหมพม่า
บอกว่าเราไม่กล้าที่จะคิดว่า
อืม
การที่มีนโยบายพูดออกมาชัดเจนผ่านท่านเลขาธิการเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติทุกระดับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีกลไกนี้ที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในย่างกุ้ง
อืม
24 ชั่วโมง 7 วัน ก็คือไอ้ core group เนี่ย
เรื่องวีซ่าเนี่ยทางพม่ามีเงื่อนไขไหมว่าเขาจะต้องตรวจประวัติของคนที่ส่งเข้ามาเพราะเขากลัวว่าคุณจะส่งสายลับมาก็ได้คุณจะส่งคนที่มีประวัติที่ต่อต้านพม่าก็ได้
ในผมได้ ผมเชื่อว่า ผมเชื่อมันเป็นสิทธิของเขาที่จะทำ
อืม
แต่อย่างน้อยๆในเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันนะไอ้ช่องปกติมันใช้3 อาทิตย์เนี่ย
ใช่
มันอาจจะสั้นลงเมื่อวานเนี่ยผมได้ข่าวว่าจะสั้นลง
อืม
แทนที่จะ3 อาทิตย์เหลือ2 วัน
อ่า
ตอนนี้องค์กรไหนใครจะเข้าไปบ้าง
อืม
คนที่เคยถูก blacklist ก็ต้องพิจารณานานหน่อยอาจจะไม่ได้เข้าเหมือนเดิมก็แล้วแต่ว่า บนพื้นฐานของ มนุษยธรรมเนี่ย
อืม
การต้อนรับ ผู้เชี่ยวชาญหรือคนทำงานทางด้านกู้สาธารณภัยกู้ภัย
อืม
จากต่างประเทศเนี่ยจะได้รับการพิจารณาอลุ่มอล่วย เร็วขึ้นมากขึ้น